สวัสดีครับ Balllok Design นะครับ หรือว่าครูประพาฬแก้ววงษานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Flash นะครับ หัวข้อเกี่ยวกับการที่เราจะนำไฟล์ video มาใช้งานร่วมกับเจ้าตัว Flash เนี่ย เราจะทำได้ยังไงนะครับ แล้วก็ผลงานออกมาก็นี่จะหน้าตาประมาณนี้ครับสื่อของ Flash เนี่ยที่นำเสนอออกมาในส่วนมากมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มันสามารถทำให้ตัวสื่อเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นได้ด้วยตัวแอนิเมชันของมัน ดังนั้นถ้าเกิดเรามี video background ที่เป็นพื้นหลังที่มันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ เราสามารถนำตัวเอฟเฟกต์ของ Adobe Flash ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับ เพื่อการนำเสนอชิ้นงานเนี่ยออกมามันก็จะน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีทั้งหมดประมาณ 2 หัวข้อนะครับ เราก็จะใส่ตัวคลิป video background นะครับ มาดูว่าทำยังไงนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นรูปภาพนะครับ ในที่นี้ครูใส่ไว้ทั้ง2เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันว่าทำยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวไปก่อนเลย เลือก Action Script นะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ 3 หรือ 2 ก็ได้ ชิ้นงานเนี่ย ไซส์ของชิ้นงานครูอยากให้ได้ประมาณ 580 นะครับ พอดีกับมือถือนะครับ การที่เราจะ import หรือนำเข้าเจ้าตัวคลิป video นะครับ มาที่ตัวนี้ import นะครับ ไฟล์ import แล้วก็ import video นะครับ หน้าจอนี้นะครับ เราจะเลือก browse จากไฟล์ video ที่เราโหลดมาไว้ที่เครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะใช้ลักษณะการเล่นแบบ embed นะครับ แบบฝัง video ไว้ในตัวไฟล์ Flash เลยนะครับ เราจะหาจากที่ไหนล่ะนะครับ ครูจะแนะนำนะครับเว็บไซต์สำหรับการหาคลิป video background ที่ฟรี แล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ให้นักเรียนทุกคนมาที่เว็บนี้นะครับ ลองไปเล่นกันได้นะครับ pexels.com นะครับ นักเรียนเข้าที่หน้าเว็บตัวนี้เนี่ย นักเรียนมองดูที่แถบที่เขียนว่า video ครับ มันก็จะมีคลิป video มากมายนะครับที่ฟรีนะครับแบบนี้แบบที่เราเขารันให้ดูนะครับ ฟรีแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับก็เหมาะสำหรับที่เราจะเอามาทำเพื่อการศึกษานะครับอย่างของ ที่ครูเลือกไว้นะครับก็จะเป็นแบบเมืองนะครับ บรรยากาศในเมืองนะ จะได้เป็นตัวนี้นะครับ เทคนิคการที่จะหาคลิป video เนี่ยครูมองว่าควรที่จะเป็นคลิป video ที่ เฟรมกล้องเนี่ย นิ่งอยู่กับที่ ไม่อยากให้นักเรียนหาคลิป video ที่แบบ มือของตากล้องเนี่ยเขาส่ายไปส่ายมา ก็นั่นอาจจะทำให้การที่เรา ทำสื่อออกมาเนี่ยมันดูทำให้เขาเวียนหัวได้นะครับ ก็พยายามหาคลิป video ที่มุมกล้องนี่นิ่งที่สุดนะครับ ครูก็ชอบตัวนี้นะฮะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็มองด้านขวาบนนะครับ นี่ โหลดแบบ original เลยนะครับไฟล์ต้นแบบนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วนะครับมันจะอยู่ ด้านล่างสอนไปแล้วนะครับก็คือ ลองดู ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ แต่ของครูเนี่ยตัดไปแล้วถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวโหลดให้ดูอีกครั้งนึงนะ เพราะครูว่า ของครูเนี่ยก๊อปไปอีกโฟลเดอร์หนึ่งแล้วนะครับมันก็เลยไม่เจอ จะเป็นแบบนี้ แต่ของครูก๊อปไปใส่โฟลเดอร์ส่วนตัวละเจ้านี่มันเลยไม่ขึ้นนะครับตอนแรกโอเค จำที่อยู่เอาไว้ให้ดีนะครับเนี่ยที่อยู่มันอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยนะได C user เนี่ยไปลึกไกลพอสมควรเลยนะครับ ครูก็จะเปลี่ยนที่อยู่มันนะครับ Copy ก็ได้นะครับเนี่ยครูก็ไว้ที่ Desktop ก็ได้นะครับง่ายๆ Paste วางลงไปนะครับ ทีนี้เจ้าคลิป video เราพร้อมแล้ว นะครับแต่ Flash เนี่ย มันมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าจะเอา video มาลงโปรแกรม Flash ให้ได้ จะต้องเป็นไฟล์ FLV เท่านั้นครับ ไม่งั้นมันเหมือนว่ามันไม่รู้จักกันนะครับมันก็แสดงผลไม่ได้ ให้นักเรียน ใช้โปรแกรมตัวนี้ช่วยครับ ให้นักเรียนกดที่ Start นะครับแล้วก็ Encode นะครับพิมพ์ว่า ENCO เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว นะครับเป็น Adobe Media Encoder นะครับเจ้าตัวนี้จะช่วยแปลง ไฟล์ video หลายๆอย่างนะครับ ให้มาเป็น FLV ได้นะครับก็มาสนับสนุนกับเจ้าตัว Adobe Flash นั่นเองนะครับครูก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีการนักเรียนก็บวกนะครับ บวกลงไปนะครับ ตัวนี้ เขาก็จะถามว่า อยากจะเอาไฟล์ไหนนะครับ ครูก็จำไว้ละ Desktop เมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี่เลย video ดูบรรทัดล่างนะครับ อันบนไม่ต้องไปสนใจนะ อันบนครูทำเสร็จไปแล้วนะครับ สิ่งที่เรียนต้องปรับนะครับ ก็คือส่วนแรกเลยก็คือชนิดของไฟล์นะครับ เราจะแปลงเป็น FLV ครับ นี่เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วส่วนที่2เราจะปรับรูปแบบนิดนึงนะครับ สังเกตว่า video ของครูเนี่ยมันไม่เต็มเฟรมนะ ครูก็ จะปรับ เป็น scale to fill นะครับ แบบนี้ครับ scale to fill ก็จะเต็มแบบนี้นะครับ จริงๆมันลงลึกไปถึง ตัดคลิปก็ได้นะ แล้วก็ ลงลึกไปถึงการขยายบางส่วน เราอยากจะดูแค่ด้านบนท้องฟ้าหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เลื่อน video เอาแคปได้นะครับ แต่ส่วนนี้ครูพอใจแล้วนะครับครูกดโอเค นะครับ จากนั้นก็ คลิกที่เครื่องหมาย play ครับนี่เครื่องหมายเล่นตัวนี้ รอให้เจ้าหลอดตัวนี้มันเต็มนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็น่าจะขึ้นอยู่กับความยาวของคลิป video ด้วย นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนเรา เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะบอกว่าไฟล์ที่คุณเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะ ลองไปหาดูนะครับ ผมก็มาดูเดสก์ท็อป ก็จะเห็นจริงนะครับ นี่ตัวนี้นะฮะ FLV ตัวล่าสุดนะครับ FLV เดี๋ยวขอดูวิวเต็มๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ดูซิว่ามันเป็น FLV จริงหรือเปล่านะครับ ดู แบบ detail นะครับ FLV นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะ ทีเนี้ยตอนนี้แฟลชมันรู้จักแล้ว นะครับ แฟลชมันก็รู้จักเจ้าตัว FLV แล้ว เดี๋ยวครูก็จะ browse นะครับ Desktop ก็เลือก video เมื่อกี้ กด next ไปนะครับ next อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด finish มาแล้ว นะครับ มาแล้ว แต่ทีเนี้ย พื้นที่การทำงานเห็นไหมครับ พื้นที่การทำงานเนี่ย มันเล็กกว่า video ของเรานะครับ ครูก็จะ ปรับนะครับ มองดูด้านขวานะครับ ก็จะมี transform ให้ปรับวัตถุได้นะ ย่อได้นะครับ ไม่แนะนำให้ย่อแบบนี้นะครับ ก็คือต้องกดชิปเสมอนะครับ มีวิธีการย่อแบบละเอียดก็คือนักเรียนต้องเลือกตัวนี้นะครับ W คือความกว้าง H คือความสูงนะครับ แล้วก็เชื่อมลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับ ครูสั่ง 580 จะพอดีเลย เป๊ะนะครับ นะฮะ เพราะว่าเราสร้างชิ้นงาน 580 ทีนี้เรา Ctrl Enter เพื่อลอง Preview ดู ประมาณนี้ นะครับ ขอเช็คนิดนึงนะครับ จะขยายออกมาหน่อย เพราะว่าอยากให้เห็น ผู้ชายที่เดินอยู่ข้างล่างนะครับ ลอง Ctrl Enter อีกครั้งหนึ่ง โอเค เต็มเฟรมนะครับ Ctrl Enter นะครับ เป็นการแสดงผล ของหน้าชิ้นงาน เรื่องแรก อันนี้เสร็จแล้วนะครับ คือการทำงานร่วมกับคลิป video background นะครับ จะไม่จำเป็นต้องเป็นคลิป video background นะ จะเป็น คลิป video ในมือถือของนักเรียน อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของสื่อที่นักเรียนจะสื่อสารกับคนชมนะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นคลิป video background ครับ step ที่2นะครับ เราจะใส่ ภาพลงไปนะครับ import to stage นะครับ หัวข้อที่2นะครับ การ import รูปภาพนะครับ เมื่อกี้คลิป video ไปแล้ว รอบนี้เป็นรูปภาพแล้วนะครับ ครูก็มีไฟล์ภาพอยู่นะครับ ก็คือเป็นป้ายโลโก้นะครับ เราจะลองมาใส่ ตัวนี้ ครับ กด Open จะเห็นละโชว์ ครูก็ว่าอยากจะได้มันมาเป็นเครดิตด้านล่างขวานะ ขยับย่อหน่อยครับ แบบพออ่านออกนะครับ Ctrl Enter ดูการแสดงผลนะครับ ค่อนข้างพอใจ นะ อีกหน่อย ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะเซฟนะครับ แล้วก็นำไป Export ออกมาเป็นคลิป video ก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ GIF ก็ได้ เพื่อที่จะ นำเสนอลูกค้า อะไรต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ เรียนก็จะสามารถทำงาน ใช้งานแฟลชเนี่ยทำงานร่วมกับคลิป video หรือรูปภาพได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทำ แบบทดสอบด้านล่างคลิปด้วย นะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ